ถึงไม่ได้รักตัวฉันขอแค่ให้เธอไว้ใจ ผู้ชายคนนี้หวังดีกับเธอเสมอ ฉันคงไม่มี ไม่กล้ารู้สึก ไม่กล้าจะนึก อะไรไปมากกว่านี้ ให้เธอทุกอย่าง ด้วยความหวังดี ตอบมาแค่นี้ก็ดีก็ขอบใจ แค่เพียงจะบอกว่าเป็นเพื่อนดีที่สุด เท่านั้น แค่นี้ก็ฝันตื่นเต้นสุดหัวใจ เมื่อเธอต้องเจ็บกับความรักหรือว่าไหนอยากไปชอบใคร อยากให้รู้ไว้ว่าฉันยังรอเสมอ มีไหล่เอาไว้ ให้ซบมีมุมให้เธอได้พักมีตักให้เธอหนุนนอนเมื่อเธอเหน็ดเหนื่อยใจ ถึงไม่ได้รักตัวฉันขอแค่ให้เธอไว้ใจ ผู้ชายคนนี้หวังดีกับเธอเสมอ เรื่องราวในใจ พูดไปก็เปล่า ทำไมใจเขายังไงเธอก็ไม่รัก หัวใจของคน ฝืนกันลำบาก เก็บคำว่ารักไว้ฟังเพียงผู้เดียว แค่เพียงจะบอกว่าเป็นเพื่อนดีที่สุด เท่านั้น แค่นี้ก็ฝันตื่นตันสุดหัวใจ เมื่อเธอต้องเจ็บกับความรักหรือวันไหนอยากไปชอบใคร อยากให้รู้ไว้ว่าฉันยังรอเสมอ มีอะไรเอาไว้ให้ซบมีมุมให้เธอได้พักมีตักให้เธอหนุนนอนเมื่อเธอเหน็ดเหนื่อยใจ ถึงไม่ได้รักตัวฉันขอแค่ให้เธอไว้ใจ ผู้ชายคนนี้หวังดีกับเธอเสมอ ถึงไม่ได้รักตัวฉันขอแค่ให้เธอไว้ใจ ผู้ชายคนนี้หวังดีกับเธอ เสมอ